สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้แม่น้องอดามาตามโค้งสุดท้ายของพ่อสาย พ่อสายหายไม่แลกเพียงแล้วทั้งเลขวิ่งและก็จับคู่ให้ สองตัวหางเดียวพี่น้องเฮาก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะพ่อเพิ่นให้ตัวใดไปเลยค่ะ มื้อนี้มาตามพ่อสายทองพี่น้องตามพ่อสายทองโค้งสุดท้ายเด้อพี่น้อง คือสิหนาวแม่นบ่พ่อ
เออหนาวแน่อยู่ลูก
เขาเขาบ่หนาวนี่พ่อสายบ่ใส่เสื้อแขนยาวเด้อจ้ะนี่
จัก บ่ เพราะว่า
มาตามโค้งสุดท้ายพ่อสายทอง มื้อนี้บ่ได้ไปตัดอ้อยติพ่อ
บ่เขาเจ้าพ่อแล้ว
อืมเพราะว่าหนูมาสองมื้อนะบ่เห็นพ่อแม่จ้ะ
เออบ่เห็นไปคือว่าไปรับจ้างพุ่นละทั้งบ้านป้าย่างพุ่นละ
อืม
เขาเจ้ามาเอื้น
เขาเจ้าให้จากไดพ่อตัดอ้อยจ้ะ
มัดมัดสี่บาท มัดสี่บาทใส่สิบห้าลำ
อ๋อสิบห้าลำต่อสี่บาท
มัดสี่บาทใส่สิบห้าลำ
จ้ะ
คันผู้บ่เจ๊งอีหลีบ่ถึงร้อยดอก
แม่นแม่นแม่นพ่อ
มันให้ใส่หลายโพด
อ้อยเขาเจ้าเผาบ่พ่อหรืออ้อยอ้อยสด
บ่เขาบ่เผาได้ลูกเขาบ่ซื้อ
อืมอ้อยสดแม่นบ่จ้ะ
มันอ้อยเอออ้อยสดเขาเจ้าสิไปปลูก
อื
ตัดตัดอ้อยพันธุ์บ่ซะไง
ม จ้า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  โอ้ตัดน้อยพันมันก็สิยากแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ
ยากตัวตัวที่คันบ่ระวังก็ถือกตาอ้อยเขาเขาก็อ้อยเขาก็บ่เกิด
แม่นแม่นจ้ะ
เขาเขาเรียกผู้จ้างนะว่าผู้นั้นใด
อืม
ผู้บ่ระวังเขาก็บ่อยากจ้าง
จ้ะ
เขาย่านอ้อยเขาบ่เกิด
จ้ะว่ายังไงเขาเขาเขาจ้างผู้ชำนาญเนาะจ้ะเนาะ
เออถูกต้อง
อืมมื้อนี้มาตามโค้งสุดท้ายได้พ่อ เป็นจังไดโค้งสุดท้ายเฮานี่มีเฮบ่เนาะ
จังว่าคือบายุ่นละมันมันมักคักอยู่
จ้ะ
ปอนเรียกหางเดียว
ตัวใดพ่อโค้งสุดท้ายเฮาสิได้ตัวใดเนาะ
จังว่ามันก็ ขึ้นมักหาละ
อืมวิ่งหาบ่จ้ะ
เออ
วิ่งห้าบนล่าง อืมพ่อเพิ่นให้วิ่งหาบนล่างเด้ออีกที มันจับคู่ได้พ่อ
หาเจ็ดหางเดียวหั่นล่ะ
หาเจ็ดหางเดียว
เน้นหาเจ็ดนะวันต่อไป
เน้นหาเจ็ดแม่นบ่พ่อ
เขียนเขียนว่าเน้นพร้อมรถ
โอเคจ้ะ
เพียงแต่ว่าบนรางแค่นั้น
จ้ะ
เน้นเน้นไว้
อืมเน้นห้าเจ็ดเนาะห้าเจ็ดเจ็ดห้าเนาะพ่อเนาะเพราะว่าเลขมันตัวเดียวหางเดียว
เออ เออ เออ
อืมอืมเด้อพี่น้องพอใช้ก็เลขเพิ่นบ่หลายหางพี่น้อง
เออ
จำถ้าจำบ่ผิดนี่ คลิปแรกพ่อก็ให้เจ็ดห้าห้าเจ็ดเนาะพ่อเนาะ
เออ
อืมพี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องผู้ใดทุนน้อยพี่น้อง
บ่บ่เปลี่ยน
บ่มีเปลี่ยนแปลงรักเดียวใจเดียว
เออตัวเดียวหางเดียวเออเออ
<laughs> จ้ะ
ถือคือถือผิดคือผิดไปเลย
แม่นแม่นจ้ะ
เออ
นี่แหละนุ่มมักใจพ่อสิเนาะจ้ะ เลขตัวเดียวหางเดียวเขาก็เขารุดก็รุดพี่น้อง
มันเบิ่งง่าย
นี่เด้อ แม่นแม่นจ้ะบางทีคนคนบุญทุนน้อยเนาะพ่อเนาะ
เออ เออ
จักสิหาเงินใช้ซื้อแม่จ้ะ
เออ
บางคนบุญทุนน้อยเพิ่นว่าเอ้ยเลขพอใช้เนี่ยนะลงทุนแล้วก็ลงห้าบาทสิบบาทกะ
เออก็แล้วแต่พี่น้องเอฟ
เนาะจ้ะ
ซี เพิ่นแล้วเงินเงินเพิ่นเนาะเฮาเฮาบ่ได้บังคับเด้
จ้ะ
เออ
อ่าสรุปพี่นะคะสรุปรู้เห็นมองเห็นบ่เนาะ เอฟ ซี เอ้ยมันมันแดดมาจ้ะผมพากันนั่งถ่ายคลิปต้องแดดพี่น้องมันหนาวเนาะพ่อเนาะ
มันหนาว
อากาศหนาวแห้งพี่น้องอยู่ต่างจังหวัดตอนนี้ เสื้อกันยาวสองตัวยังเอาบ่อยู่เลยจ้ะลมเย็นเย็น พ่อสายทองตามโค้งสุดท้ายให้มาแล้วนะคะหนึ่งธันวาคมหกแปดวิ่งห้าบนล่าง จับคู่ให้ห้าเจ็ดเจ็ดห้าสองคู่นี่เน้นเจ็ดเน้นห้าเจ็ดเลยพี่น้องเด้อไปกับบนล่างพี่น้องพ่อสายทองเลขเพิ่นกับโบหลายหางพี่น้องเขาคือเขาลุดคือลุดอย่าว่ากันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เอ้ยแต่ว่า เอฟ ซี ผู้ใดเพิ่นเพิ่นทุนน้อยเนาะเพิ่นก็สิหาแบบ
เออ
หาเจ้าที่เลขบ่หลายมาจ้ะเพราะว่าเพราะว่าพ่อสายทองเพิ่นว่ามักห้าเจ็ดพี่น้องเน้นห้าเจ็ดไปเลยเลขเพิ่นมีก็มีแค่สองคู่เด้อแม่แม่ เอฟ ซี เอ้ยพ่อสายทองก็เป็นคนขยันขยันพี่น้องบ่อยู่หลังจากตัดอ้อยแล้วแล้วเขาแล้วนะเพิ่นก็ไปตัดอ้อยแม่จ้ะอ้าวขอบคุณพ่อสายทองหลายๆที่ให้แนวทางขอ เอฟ ซี มีโชคมีลาภกับพ่อสายทองนะคะ
เออ
กินข้าวไปพ่อ
โชคด้วยทุกคนบ่ทันได้กินแล้วล่ะ
ได้ยังกินข้าวเช้าบัดนี้
จัก
อืม
ยาไปซื้อหยังมาบ่
อืมแต่ว่ากินสายๆเอาพอมันอากาศมันหนาวเลยแต่เนาะ
เออ เออ
อากาศมันเย็นแห้งแม่จ้ะอยู่ต่างจังหวัดนะ
นั่นละให้แนวทางพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นละพิจารณาเอาเลขตัวเดียวบ่ได้มักก็จัดบ่มักก็ปล่อยผ่านบ่ได้บังคับเพิ่นดอก
จ้ะ แมนแมนจ้ะ
แล้วแต่ผู้สิมักมันมักบ่คือกัน
แมนแมนจ้ะ
มักมักก็จังซื้อบ่มักเฮาก็ไปซื้อตัวอื่น
แมนบางคนเพิ่นก็เห็นแล้วบ่บ่มักก็บ่ซื้อแม่จ้ะ
เออเพราะว่ามันเลขตัวเดียวมันก็เป็นตนาลงทุนอยู่ดอก
แมนจ้ะ
ถือบ่ถือก็สร้างหัวมันแล้ว
เนาะ
เฮาเฮามัก
เนาะแต่ว่า
เพราะว่าเลขตัวเดียวมันประหยัดทุนเนาะ
แมนแมนจ้ะคือคือพอใช้เพิ่นว่าพี่น้องบางทีแล้วแต่ดวงไม่พอ
เออ
บางคนให้หลายเลขก็บ่เข้า
ซื้อยายก็บ่ถือกลุบทุนบักไงเด้หั่น
อ่า จ้ะบางคนให้ตัวเดียวหางเดียวเขาย่อยก็มีพี่น้องเอ้ยอ้าว
เออมันอยู่กับดวงล่ะ
จ้ะขอบคุณพ่อสายหลายๆ
พี่น้องเอฟซี เออพิจารณาเอาล่ะพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเด้อพี่น้องบ่รู้ว่าพี่น้องแคปทันบ่
เอออยากอยากถือทุกคนล่ะ
จ้ะนี่เด้อพี่น้องแคปทันบ่น้อพี่น้องคลิปแรกเพิ่นก็ให้เจ็ดหาหาเจ็ดพี่น้องคลิปนี้เพิ่นก็ยังให้หาเจ็ดเจ็ดหาเน้นหาเจ็ดคือเก่าพี่น้องอ้าวเฮงเฮงปังปังนำพ่อสายทองเด้อไปแม่
มัน
เอฟ ซี เอ้ยพ่อพ่อสายทองก็ว่าโอ้ยเฮงอยากให้ เอฟ ซี ถึกเนาะพ่อเนาะเลขมันบ่หลายหางพี่น้องเอ้ย
เอออยากให้ เออโชคดีทุกคนนะพี่น้องเอฟซีอยากให้ถือขึ้นละจังว่าเที่ยวบอกเที่ยวหยังอยู่ละมาย่ำใดกัน
แม่นจ้ะ อืม เลขกับพี่เขาไม่รุดเนาะพ่อเนาะอย่าว่ากัน
เออ
เอฟ ซี เอ้ยอ้าวขอบคุณพ่อสายทองหลายๆพี่น้องบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศทางไปอันถ่ายคลิปแม่องได้พี่น้องเด้อพี่น้องแต่ละมือก็ไปแบบนี้แหละจ้ะหาคลิปให้แม่แม่ เอฟ ซี พี่น้องเลยให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็ไปแบบนี้มื้อนี้ก็เดินสายคนเดียวพี่น้องเพราะว่าลูกๆไปโรงเรียนมาจ้ะแม่ดาก็เดินสายคนเดียวอ่าเป็นเสาร์อาทิตย์หรือลูกๆอยู่โรงเรียนก็จะเอาเด็กๆไปนำแม่จ้ะไปเป็นพอได้เป็นหมู่เว้าหมู่หยังแม่จ้ะไปบางทีทางมันเปลี่ยวพี่น้องแม่องดาก็ย่านมันบ่จ้ะก็เอาลูกไปนำแบบนี้เด้อจ้ะทางไปพี่น้องเนี่ยมันก็เป็นทางถนนใหญ่เด้อจ้ะไปเนี่ยว่าแมงดาบางบางบางคลิปแมงดาก็ต้องไปได้ถ่ายอยู่ทงไห่ทงหน้าแม่จ้ะว่าเพิ่นบ่ค่อยอยู่บ้านแม่จ้ะต้องได้ไปตามนาทางไปว่าแม่แม่ เอฟ ซี บางคนเพิ่นพี่น้องอันคนที่เพิ่นให้เลขพี่น้องเพิ่นอยู่ทงอยู่ทายเขาก็ต้องตามไปแม่จ้ะต้องได้ตามไป บรรยากาศพี่น้อง ทางกลางจังหวัดก็บ่ค่อยมีรถแล่นไปได้ดอกจ้ะเด้อ รถก็สินานๆแล่นมาที่นึงแบบนี้จ้ะ เนี่ยช่วงนี้ก็เจ้าแล้วหายแล้วหน้าก็สิเงียบแหน่ได้พี่น้อง บ่มีป่าเขาแล้วจ้ะต่อไปนี่ก็สิเป็นมองเป็น สิแนมไปเห็นแต่อัน เพิ่นปลูกผักปลูกหยังอะไรมาจ้ะ ขับรถตอนนี้ก็หนาวเด้พี่น้องขนาดแดดออกก็ยังหนาวไหมจ้ะ เด้อบรรยากาศพี่น้อง ไปถ่ายคลิปเป็นเป็นหมู่ไปถ่ายคลิปเป็นหมู่แม่น้องอดาเด้อจ้ะ บรรยากาศ แต่ว่าแม่น้องดามักได้พี่น้องบรรยากาศแบบนี้แบบมันเงียบมันสงบดีจ้ะบ่บ่วุ่นวายแบบ ทางไปกันนานๆจะมีรถแล่นสวนมาเทื่อนึงแม่จ้ะ ถามว่าเป็นตาย้านบ่ก็มันก็บ่มันก็บ่ถึงขนาดนั้นเด้อจ้ะเด้อมันก็พอไปพอมาอยู่ แต่ก็เวลาแม่น้องดาไปถ่ายคลิปก็บ่ค่อยย้านอิหยังดอกจ้ะคิดว่า เฮาไปเฮาก็ไปทำเฮ็ดงานของเฮาแม่นบ่จ้ะหนูก็ไปเฮ็ดงานของหนูแบบเฮาก็ไปแบบ บ่ได้ไปทำร้ายผู้ใดแม่นจ้ะก็ก็บ่ได้คิดตรงนี้แม่จ้ะ แต่ถ้ามีลูกว่างลูกว่างลูกบ่ได้ไปโรงเรียนก็เอาลูกไปนำแม่จ้ะ แต่ว่าถ้าส่วนมากก็จะไปคนเดียวแบบนี้แหละจ้ะ ไปถ่ายคลิปแบบนี้ไปเรื่อยๆช่วงนี้ดอกหญ้างามงามพี่น้องเห็นบ่จ้ะ เออเขาเจ้ายังบ่ทันเกี่ยวข้าวไหมจ้ะทางนี้ นี่ทางนี้เพิ่นยังบ่ทันได้เกี่ยวข้าวเว้ยข้าวจะล่มหมดละจ้ะ นะ ข้าวเพิ่นจะล่มหมดเลยนะ นะ ข้าวจะล่มหมดละจ้ะ สงสัยรถเกี่ยวข้าวยังมาบ่ทันฮอดมาจ้ะ นี่ พูนด้านหน้าก็ย่างพี่น้องด้านหน้าก็ย่างเขาโอ้ยังหลายหลายอยู่ตัวนี้ เด้อจ้ะนี่ ป่าเขา นี่บรรยากาศพี่น้องประมาณนี้ โอ้เพิ่นกำลังเกี่ยวพี่น้องพูดมันกำลังเกี่ยวอยู่จ้ะ นั่นรถกำลังเกี่ยวอยู่ ช่วงนี้เป็นฤดูเก็บเกี่ยวนะจ๊ะเนาะ มันก็สิเกี่ยวประมาณนี้พี่น้อง เด้อเดี๋ยวแม่งได้สิซูมให้ มันประจัดรถเกี่ยวข้าว เป็นรถเกี่ยวข้าวนะ ทางนี้เพิ่นก็ปลูกอ้อยปลูกหยังพี่น้องนะปลูกอ้อยปลูกอ้อยปลูกมันต่อๆกันเพียงแล้วหายแล้วหน้าเพิ่นก็ต่ออ้อย